สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็ผมมินี่น้ำขอนำเสนอนะครับวันนี้มาทักคุยกันนิดนึงครับผมจะมาทำต้มแซ่บนะครับเดี๋ยวผมปรุงเครื่องเดี๋ยวไปดูอีกรอบนึงนะครับ ก่อนเข้ามาถึงคลิปผมฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับ วันนี้ผมมีเมนูแปลกๆแตกต่างนิดนึงครับผมต้มแซ่บที่มีอะไรมากมายครับ หอมแขกประมาณ นี้นะครับโอเคแล้วก็ ตะไคร้ครับผม ตะไคร้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเครื่องอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ไปดูนะครับ นี่นะครับเชิญเข้ามาครับพี่ รออยู่นี่เลยครับ
แล้วคุณฟังแล้วเหรอ
อันตั้งนี่ก่อน นี่สลดนะครับ สลดช้อนหนึ่งนะครับช้อนครึ่งนะครับ อันนี้น้ำมะนาวครับผมอันนี้น้ำมะนาวโอเคอันนี้น้ำตาลทรายครับผมน้ำตาลทรายโอเคนะครับ อันนี้รสดีครับผม รสดีนะครับประมาณ1ช้อนครึ่งนะครับ เข้ามาครับผม นะครับอยู่ฝั่งนี้นะครับขอโทษนะครับ เข้ามาครับผมโอ้โหโอ้กวนใจดีเลยพี่ตามใจเลยนะครับ ก่อนเราจะลงเราต้องใส่พริกประมาณ1ช้อนนะครับพริก1ช้อนครับผม น้ำร้อนดีมากเลยครับผม นี่นะครับ โอเค เจอนะครับ โอเคครับผมเสร็จเรียบร้อยนะครับ เอาพริกป่นมานิดนึงครับ รอแป๊บนึงครับผม วันนี้มีเมนูอันนี้ จัดดีเลยครับพี่รสชาติดีมากนะครับ ผมก็มีสูตรต้มแซ่บนะครับ ถ้าต้มขมต้องมีขมครับพี่อันนี้ไม่มีขมนะครับผมเอาสูตรเดียวกันเลยครับผมแค่ว่า อันนี้มันแค่ใส่ขมนะครับ ครับผมหน้าตานะครับพี่เดี๋ยวเราดูกันช่วงที่มันเสร็จเรียบร้อยก่อนก็ได้นะครับ ต้มแซ่บต้องเผ็ดหน่อยนะครับต้องจัดเลยครับพี่ถ้าไม่จัดไม่เรียกต้มแซ่บนะครับ อันนี้ไส้ตันนะครับเครื่องในหมูครับผม ลงไปเลยนะครับ ไม่ต้องรอไข่ครับผม เรียบร้อยนะครับ รอมันสุกก่อนนะครับ อันนี้มะเขือเทศครับ มะเขือเทศ ครับผม คลิปจะยาวหน่อยครับผมยาวไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวถ้าไม่ยาวเดี๋ยว พี่น้องทุกคนไม่เห็นว่าใส่อะไรบ้างนะครับตอนนี้ใส่อะไรบ้างก็ผมมารีวิวบอกให้ทุกคนนะครับผม ทำกินไม่ยากครับพี่ขอแค่มีตะไคร้หอมแขกนะครับแล้วก็หมักนาวประมาณลูกสองลูกนะครับ แล้วก็มะเขือเทศครับผมมันจะเข้มข้นจัดดีเลยครับปุ้ยจัดดีเลยครับผมลงไปเลยนะครับ โอเค อาจารย์อยู่นี่นะครับโอเคครับผม หยดลงนะครับ ยังไงนะครับ คลิปยาวหน่อยครับผม คิดถึงทุกคนนะครับคิดถึงทุกท่านนะครับผม ที่คนติดตามผมแล้วก็ขอบคุณจริงๆที่ยังไม่ได้ติดตามก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ขอกำลังใจหน่อยครับที่มาเป็นกำลังใจผมก็ขอบคุณจริงๆเลยครับผม ขอให้ทุกท่านมีสุขดี เดินไหนไปไหนก็ขอให้ ปลอดภัยทุกท่านนะครับครับผม วันนี้ข้าวโคทำกินต้มแซ่บนะครับ จานใส่นี่เตรียมไว้เรียบร้อยนะครับโอเคนะครับ จาน คลิปยาวหน่อยครับผม โอเคครับผม โอ้กลิ่นดีครับพี่ มาดูกันนะครับหน้าตาเป็นไงกันบ้างครับ โอ้โหน่ากินนะครับ คลิปยาวหน่อยครับผมยาวไม่เป็นไรเลยครับพี่ รอก่อนนะครับรอก่อนนะครับ ถ้วยอยู่นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้โหรสชาติให้ดีมากครับ โอเคครับผม โอ้โหใช้จานเอาทำบินอย่างนี้เนี่ยโอ้โหหน้าตาเลยพี่สวยงามพระรามเก้าเลยครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับผมสวัสดีทุกคนครับที่วันนี้ก็มีเมนูแตกต่างแปลกกันนิดนึงครับผมวันนี้ มันน่าจะ อร่อยเลยครับผมสูตรของผมนะครับ ถ้ามีขมเนี่ยเฮ้ยแซ่บมากเลยพี่ อันนี้ไม่มีขมยังไม่ไปตลาดนะครับยังไม่ได้ไปตลาดเลยครับผม ทุกท่านมานะครับทานด้วยกันอร่อยจริงๆครับ ขอบคุณครับ สวัสดีทุกคนนะครับผม โอเค แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมีคลิปหน้า มีงวดหน้ามาเจออีกรอบนึงครับผม มีสูตรใหม่ๆ เดี๋ยวมาผมรีวิวให้เลยครับพี่ ทุกท่านนะครับผม สวัสดีทุกคน โอ้โห วันนี้เจอผมอีกแล้ว แต่ไม่หล่อนะครับ น้ำใจดีพี่ มีสูตรอาหารทุกแบบนี่ครับพี่ ถ้าอยากทำได้อ่ะ ทำตามคลิปผมเลยครับผม ไม่ผิดหวัง ไม่อร่อย ไม่คิดเงินนะครับ ขายไปในลูกค้าเต็มร้านเลยพี่ โอ้ ทำไม่ทันเลยนะครับ อย่างนี้สุดยอด มีใครชอบคลิปผมแล้วก็มาชิมดูที่ร้านนะครับ ผมไม่ได้โกหกใครนะครับ จริงๆ ครับพี่ ที่จอดรถร้านเรามีเลยครับผม สุดยอดเลย สวัสดีครับ แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมีคลิปหน้ามาต่อรองอีกนะครับพี่ มารีวิวต่อนะครับ มีต้มยำอีกครับพี่ ต้มยำที่ร้านเราเนี่ย โอ้โห ใส่สุดยอดเลย วันนี้ขายปลาเก๋าห้าตัวใส่ต้มยำหมดเลยครับผม วันนี้ตื่นเช้ามากนะครับ ตื่นเช้ามากเลยครับพี่ โอ้โห ไม่อร่อยไม่ซื้อเลยครับผม ขนาดนั้นอ่ะ โอ้โห ต้มยำเนี่ย ใส่เป็นหม้อใหญ่กระทะอย่างนี้เลย สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยวพูดไปเรื่อยๆ ก็เดี๋ยวบอกว่าเฮ้ย มันยาวเกินนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ